กระเพราคานาด้านักเก็ตนั้นจะอร่อยล่ำลือแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ
บอกไม่ถูก
มันก็อร่อยเหมือนกันนะนี่เฮ้ยอร่อยว่ะ
บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ถูก
เห็นไหม
เหมือนอะไร
เหมือนกากหมูผัดอะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแม่โบมีข่าวดีมาบอกนะคะใน Shopee นะคะน้ำพริกสองแสบแม่โบมีโปรส่วนลด 15% นะคะเมื่อซื้อสินค้าครบ200 บาทลดสูงสุดถึง80 บาทค่ะทุกคนแถมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกคางกุ้งน้ำพริกกากหมูหรือน้ำพริกหมูกระจกนะคะสามารถรวมกันได้เลยนะคะเข้าไปช็อปได้นะคะที่ใน Shopee แม่โบทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะเข้าไปช็อปกันนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
กินอะไรอ่ะ
ขนม
เฮ้ยกินทำไมเขาจะมาถ่ายคลิปไอ้ป้า ต้องบอกก่อนว่าขนมนี้ไม่ได้มากินเปล่าๆในวันนี้เขาซื้อมา
กลิ่นปลาหมึกเขาชอบ
รู้แล้วเดี๋ยวก่อน
Còn gì nữa đâu mà khóc với.
ชอบอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ วันนี้ก็คือต้องบอกว่าตั้งแต่ EP ที่แล้วที่เราทำผัดกะเพราแก้วทีนี้ FC ก็ทักมาดิบอกพี่ทำกะเพราคาราด้า
คาราด้านักเก็ต
นักเก็ตให้กินให้หน่อยเขาบอกว่าอร่อยอย่าบอกใครเลยเขาบอกทีนี้
เขาไม่ต้องบอกเลยบอกทำไม
ก็เลยจะต้องลองไงมันเอามาทำผัดกะเพรามันแล้วมันอร่อยจริงไหม
มันก็คงจะเหมือนผัดกะเพราปลาหมึกเพราะมันเป็นกลิ่นปลาหมึก
มันกินปลาหมึกแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมไง
มันแล้วมันจะกรอบเหรอ
อร่อยเหมือนกันนะ นะปะ
ไม่ต้องถามแม่กินเปล่าๆเนี่ยอร่อย
อ่ะปิดคลิปโอเคครับบ๊ายบายครับ EP นี้เราเพียงนี้ครับ ว่าแล้วเราก็ลุยกันเลยดีกว่า
วันนี้พี่ยิ้มจะโชว์ฝีมือเหมือนเดิมนะทุกคน
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
เพราะว่าเขาบอกกันว่าพี่ยิ้มทำผัดกะเพราอร่อยมาก
อร่อยที่สุดในโลกอ่ะ
ใช
เพ่ราะกูกินคนเดียว
ใช่ไม่มีใครกินด้วยเลย
<laughs> อ่ะเราก็เด็ดพริกก่อนเลย EP นี้ไม่ต้องดูอะไรมากเด็ดพริกอย่างเดียว
นี่นะคะ ถ้าใครเด็ดไม่เป็นนะตัวสอนพี่เด็ดพริกหน่อย
นี่เด็ดพริกนะครับน้องๆคือต้องบอกเลยว่าถ้าใครเข้าครัวแรกๆเลยเนี่ยการจับพริกเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกแสบมือแสบไม้นะครับ
แล้วมีเทคนิคยังไงคะ
วิธีเราก็อย่าใช้มือสิครับ
ทำไงคะ
เราก็ปากคาบบ้างอะไรบ้างก็ได้นะครับมันก็จะไม่แสบมือไงครับมันก็จะไปแสบปากแทนนะครับ
แสบปากเหรอ
เราต้องรีดแรงจากหัวเข่าขึ้นมา การท่ายืนเนี่ย
ถ้ายืนต้องเป็นยังไง
ท่ายืนเราต้องมั่นคงมากๆนะมือนี่มือเห็นไหมมือ
มันคงมา ลองนะนี่ดูท่า
ไปน้องโชว์วันไหนบ้างเนี่ย
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
มึงอยากจะเด็ดเหี้ยก็เด็ด สัตว์เอ้ย
แค่เด็ดพริกก็หาแล้วอะตัว
โอ้ยตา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 ยแล้ว
แล้วกางเกงเนี่ยเบ่งพลังสเต้าแตกเลย
พลังภายใน
เออจริง
ต้องบอกว่านี่แค่ส่วนเล็กส่วนน้อยที่พี่ยิ้มเบ่งนะครับทุกคนคิดดูว่าความรุนแรงของมันจะแค่ไหน
อีกหน่อยนึงเขาว่านะตดแตกขี้แตกกันมา
ถูกต้อง ตามด้วยนี่ครับ
เครื่อง
เครื่องสับใส่เข้าไป
ถ้าไม่ใช้เครื่องนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช้เครื่องนี้มันก็ได้แหละแต่มันไม่ค่อยอร่อยไง หลังจากทุกคนดูพลังภายในไปแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไร เป็นการสับพริกแบบโง่ๆนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องนะคะ
กระเทียมสัก 3-4 เม็ดนะครับ
มันต้องมีวิธีการสับพริกกับกระเทียมที่ไม่เหมือนใคร
อ๋อ
นี่โดยใช้เครื่องตำพริกกระเทียมของแม่ลีนั่นเอง
ให้กูดูอะไรวะเนี่ย
ให้เพียงไม่กี่ทีเท่านั้น เสร็จแล้ว คุณก็จะได้แล้ว
พริกกับกระเทียม
พริกกระเทียมโอ้โห้
โอ น่ากินว่ะ
น่ากินเหมือนกันนะ
อันนี้คล้ายๆกับมีดยี
เดี๋ยวเราผัดเครื่องก่อนนะ
คือเราทำไง
ผัดเครื่องเสร็จปุ๊บ
ไปเก็บใบกะเพราก่อน
เดี๋ยวเราเดินไปเก็บทั้งกระทะเราไปงูเลย
อ๋อ
มา
นี่นะทุกคนขั้นต่อไปนะพี่ยิ้มจะทำการผัดแล้วถ้าใครอยากจะเห็นเทคนิคการผัดกะเพราแบบอร่อยแบบของพี่ยิ้มนะดูในต่อจากนี้ไปเลยค่ะทุกคนรับรองอร่อยเด็ดแน่นอน นี่นะไหนบอกด้วยดิทำไง
เทคนิคก็คือนี่ใช้นี่นี่นะ นี่ครับใส่เยอะใส่เยอะ
แค่นี้ก็เป็นเทคนิคแล้วเหรอ
โอ้ยแม่ค้าทุกคนเขาก็ใส่เหมือนกูนี่แหละ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วนี่ใส่ไปแล้ว จริงเนี่ย
เฮ้ย
ตามมา
ไปไหนอะ
ไปเก็บกะเพรา
เอาไปงี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเอาไปล้างด้วยไอ้นุ่นไม่ล้างเลย
ที่นี่ฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี่ฮะเราก็ใส่เข้าไป อันนี้คือความลับเลยนะทุกคน
ต้องไปเด็ดจากต้นเหรอ
ความลับเลยใช่ความลับมากๆบอกเลย
ไหน
เอ๊ะนี่ได้แล้วเห็นไหมทุกคน
เฮ้ย
เสร็จปุ๊บเราก็ไปตั้งไฟหนึ่งรอบแล้วก็ใส่ขนม
แค่นี้เสร็จเลยเหรอ
อย่างนี้อย่างนี้เลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ากระเพราคานาดานักเก็ตนั้นจะอร่อยล่ำลือแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะคะแต่เหมือนจะอร่อย ไป
นี่เห็นไหมผมบอกคุณแล้วกล้องยังไม่ทันเลยเห็นไหม
ไวมากอะ คนไม่กินอะ เมื่อไหร่จะใส่ได้
ใส่ไปเลย นี่ใส่หมดไปเลย
โอ้
เป็นไง
แล้วทำไงตั้งไฟเหรอ
อีกสักหน่อย
นี่นะคะทุกคน เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
หน้าปกทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นกะเพราลูกชิ้นหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะครับน้องๆ
มีกลิ่นแบบ ฉุนมากอะ
โอ้ยเคี้ยน่ากินว่ะตัว
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
เรียบร้อยครับทุกคน
เสร็จแล้วเหรอ
ขณะนี้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายก็นั่งอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยดีกว่านี่ครับคุณพ่อ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ลองเชฟยิ้มดิ เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อ ไปบ้วนข้างหลังอีกแล้ว อันไหนดีกว่าครับ
บอกไม่ถูกบอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
กินมันหิวหิวข้าวเลยแต่เวลามาเห็นของจริงแล้ว บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกไม่รู้จะอร่อยหรือว่าจะอะไร
ไม่รู้จะอร่อยหรือว่าไม่อร่อย
ควรกินไหม
ดีกว่าไม่มีอะไรกินก็โอเค
ก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นคำชมจากท่านผู้มีเกียรตินะครับผมอีกคนหนึ่งแหมพอเห็นเราจะเอาไปชิมนี่ตักข้าวหลานแดกใหญ่เลยเอา นี่ครับ
โอ้ยหูเอออะไร
กระเพราคาราด้าครับ
หน้าตาสวยดีนะน่ากินนะเนี่ย
เอาของเดิมก่อนนี่ของเดิมของเดิม
คงจะกรอบกินแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
หอมอ่ะ
ลองข้าวเลยเหรอ
มันเตะจมูกอ่ะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่เป็นไง
สองลูกเลย
สองลูกเลยเป็นไง
มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยได้อยู่
ได้ไหม
ได้
ดีใช่ไหม
กินได้อร่อยหรอก
พอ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  กูดูเลย
เดี๋ยวนี้เราบอกว่าอร่อยขอให้สองลูกมันไม่ให้
ดูแล้วอยู่ดูแล้วอยู่
อร่อยอ่ะ
ภูมิใจว่ะทำอาหารแล้วคนกินก็ภูมิใจไงทุกคน อ่ะ
ไปนั่งนู่นอ่ะ
กลิ่นมันคือกะเพราปลาหมึกเลย
ใช่
ลองชิมดูสองลูก
อร่อยอร่อยกินกับข้าวยิ่งอร่อยเลยอ่ะ
อุ้ย
มันคือ รสชาติคาราด้า เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มความเผ็ดของพริกกระเทียมความหอมของกะเพรา
โอ้โหเป็นการวิจารณ์ที่ดีมากครับ
อร่อย จริงๆเฮ้ยอร่อยว่ะ
ไข่ดาวอร่อยไหมอ่ะ
ลองมาให้พี่ชาติกินเลย
ไปดูดิป่ะ สวัสดีครับ มีอาหารมาแนะนำผัดกะเพรา
อ๋อ
แดกได้ป่ะ
อย่าไปกินอย่าไปกินกับมัน
นี่ ให้กูชิมดูกะเพราลูกชิ้น
สุ่มสี่ สุ่มสี่สุ่มห้า
ลูกชิ้นที่อะไรกรอบกรอบ
สนใจดูแววตานี่
เฮียนี่เอาแม่งเอาขนมมาผ่า
จ้องตานี่จ้องตาก่อนจ้องตามันก่อนนี่
ลอง
ลองลองปู่ก็ลอง
เลยเลย
กินได้เห็นแล้วมันเอาไปเก็บกะเพรา
วิจารณ์หน่อยวิจารณ์หน่อย
ไง
มันคืออะไรมันคือขนมอะไรอยู่อะ
บอกไม่ถูกเหมือนกันกินได้
ถูก
เห็นไหมอร่อยจนบอกไม่ถูก
แล้วผัดกะเพราทำเป็นผัดกะเพรา
ลองดิพี่ชาติ
ยิ้ม
ไปไหน
เราต้องกระชากไว
เป็นไง พี่ชาติ
ถ้าไปในแก๊งมันก็
หิวเหรอ
เป็นไง
เหมือนอะไรวะ
เหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เหมือนกากหมูผัดอ่ะ
อ้าวเห็นไหมอร่อยซะงั้นก็บอกแล้ว
ล่ะ
เฮ้ยเหมือนกากหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่รสชาติ
อร่อยจนบอกไม่ถูก
มันไม่เหมือนกากหมูแต่ความกรอบมันเหมือนกับ
ไม่ ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องพูดถึงรสชาติพูดถึงความกรอบอ่ะมันเหมือนกากหมูอร่อยบอกอร่อยมากเลยบอกไม่อร่อย
ความกรอบ ลองไปทำตามอ่ะต้องลองทำอ่ะ
ต้องลองคือแบบอร่อยจนแบบบอกไม่ถูกอ่ะ
เป็นยังไงคะทุกคน
EP นะครับทุกคนต้องบอกเลยว่าอร่อยจนบอกไม่ถูกจริง
หลายคนบอกไม่ถูก
ต้องไปซื้อมาลองกันเอาเอง
คาราด้านักเก็ต
ไม่ได้
อันนี้เหมือนโฆษณาเลย
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขา
แต่ไม่ได้โฆษณาแต่ว่าอยากให้ลองกินแบบอะไรที่มันเป็นรสชาติใหม่
แต่ถ้าผู้ใหญ่ใจะดีกรุณาจะเข้าก็ยินดีนะครับ
ได้นะคะ
อ้อนเก่งนะจ๊ะ
โอเคไปค่ะคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะขอบคุณสำหรับคนที่แนะนำมาด้วยก็
ตอนแรกบอกเลยว่าจะทำขนมพักเครื่อง
ขนมพระโดนจับไปแล้ว
โดนจับไปแล้วกูเลยไม่กล้าทำเลยโอ
เดี๋ยวแม่งโดน้ปิดนะ
ย ใหม่ EP หน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับ
สวัสดีครับ
น้ำพริกสองแสบแม่โบนะคะ ไปใช้โค้ดส่วนลดได้ที่ Shopee
อ๋อใน Shopee ครับ
ใช่ ลดทันที 15% นะคะ เมื่อซื้อครบ 200 บาท แถมมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ
ลดสูงสุดถึง 85 บาทเลยเหรอ
ลดสูงสุด 80 บาท
นั่นแหละไปช็อปไปได้ครับทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ